สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกท่าน พี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า สวัสดีค่ะ เข้ามากันบ่น้อจ้า แม่ต่ายขอบคุณทุกท่านเด้อจ้า ทุกกำลังแรงใจ เด็กน้อยนั่งอยู่ห้องรับแขกอยู่เด้อจ้า นั่งเบิ่งการ์ตูน นั่งเบิ่งการ์ตูนจ้า พอดีหนูหมักเนื้อไว้แล้ว หนูคอยเนื้อให้มันเข้าที่ซะก่อน เพราะหนูหมักเนื้อไว้ในตู้เย็นเนาะจ้ะ เดี๋ยวเป็นเนื้อหมูล่ะจ้ะ เดี๋ยวหนูกะ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวหนูมาให้พี่น้องเบิ่งเด้อจ้ะ นี่ค่ะ นี่ก็หมักเนื้อหมูไว้แล้ว หนูจะบ่ใส่เครื่องปรุงหลายจ้ะ เพราะว่าเด็กน้อยเขาจะกินนำเนาะจ้ะ สวัสดีเด้อค่ะ เด็กน้อยนั่งอยู่ห้องรับแขก เด็กน้อยสัญญาแม่ว่าจะปล่อยให้แม่คุยวิดีโอว่าซั่น สิไปได้จักนานพี่น้อง เดี๋ยวก็ลอยเข้ามานี่อีกคือเก่า เด็กน้อยเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเด้อค่ะ เดี๋ยวหนูเปิดอันนี้เบิ่งก่อนเด้อจ้ะ จำบ่ค่อยได้ว่าเขาเฮ็ดจั่งใด เดี๋ยวเด้อจ้ะ อ๋อ จั่งซี้เนาะ สอบถามมาได้เด้อจ้ะเด้อ สอบถามมาได้จ้า สวัสดีค่ะ ใครเอ่ยคนแรก สวัสดีเด้อจ้า มื้อนี้คุยกันเรื่อยเปื่อยจ้า ตอบแทนอันพี่น้องสุผู้สุคน มีหยังก็ถามได้เด้อจ้า เกี่ยวกับแม่ต่ายเลี้ยงเดี่ยวเป็นจั่งใดในสวีเดน เหนื่อยบ่ หรือว่าจั่งใด หรือว่าเอาลูกไปส่งโรงเรียน เฮาต้องต่อคิวต่อหยังบ่ อิหยังจั่งซี้นะ ถามหนูได้เด้อจ้าเด้อ หนูก็จะตอบส่วนที่หนูตอบได้เนาะจ้า มื้อนี้จะบ่มีหัวข้ออิหยัง แบบว่าคุยกันไปเรื่อยๆ เด้อ เลยเด้อจ้า จ้า พอดีหนูได้อันใบอันนี้มา พี่น้อง มื้อวาน เป็นใบ เขาเรียกหยังล่ะ เดี๋ยวหนูขอปิดนี่เด้อ เขาเรียกว่าหยังพี่น้อง เป็นใบเลือกตั้งแม่นบ่ ใบเลือกตั้งเนาะ นี่ก็เป็นใบเลือกตั้งสวีเดน นี่ค่ะ ก็จะเป็นนี่ นี่ Röstkort ก็ใบเลือกตั้งเนาะ วันที่ เดี๋ยวนะจ้ะ วันที่ 11 September กันยายนเนาะค่ะ เขาให้เลือกตั้ง แต่ส่วนที่หนูรู้ก็คือ มันจะมีแบบเลือกตั้งก่อนเวลาก็มี มันจะเป็นเคสไผเคสมันเนาะ เนาะจ้ะ อาจจะเป็นเคสผู้สูงวัยอิหยังจั่งซี้เนาะจ้ะ คือแบบว่าเพิ่นป่วยหรือว่าอิหยังจั่งซี้ แบบว่าเพิ่นมีสิทธิ์เลือกตั้งได้ก่อนวันที่ 11 จ้ะ มันก็จะมี lokal lokal ก็ประมาณสถานที่ให้เลือกตั้ง หรือว่าบางที่อาจจะเป็นตรงที่พักเพิ่นอิหยังจั่งซี้นะ ก็จะมีแบบเลือกตั้งแบบว่าก่อนวันเลือกตั้ง เพิ่นมีสิทธิ์ได้จะเลือกตั้งแบบนี้เนาะจ้ะ แต่ส่วนเฮาเป็นคนธรรมดาอิหยังจั่งซี้ ก็จะมีอยากเลือกตั้งก็เริ่มตั้งแต่ 11 กันยายนจ้ะ ส่วนนั่นที่หนูรู้นั่นก็คือ ถ้าเฮาได้สัญชาติสวีเดนเนาะจ้ะ พาสปอร์ตสวีเดน สัญชาติสวีเดนนะ นั่นก็จะ คุณมีสิทธิ์เลือกสามที่เนาะ หนึ่ง ใน บางทีหนูพูดผิดพูดถูกนำเด้อจ้ะเด้อ เพราะหนูบ่เก่งภาษาอันไทยเนาะจ้ะ หนึ่ง ถ้าเป็นคนแบบว่าสัญชาติสวีเดนเนาะจ้ะ บ่ว่าอาจจะเป็นคนต่างชาติแต่เปลี่ยนพาสปอร์ต หรือว่าคนสวีเดนอาจจะเกิดอยู่นี่ หรือว่าเด็กน้อยอาจจะเกิดอยู่นี่มาใหญ่อิหยังจั่งซี้ก็ว่ากันไป สำหรับคนที่เป็นสัญชาติสวีเดน มีสิทธิ์เลือกตั้งในรัฐสภาค่ะ ในรัฐสภาหนึ่งเนาะ สอง ก็จะมีสิทธิ์เลือกตั้งใน เขาเรียกว่าหยังล่ะ สถานที่ตามอำเภอเนาะจ้ะ ตามอำเภอของเขตอำเภออิหยังอันนี้แม่นบ่ล่ะ ส่วนสาม อันนั้นสองเนาะจ้ะ บัดทีนี้ส่วนสาม ส่วนสามก็คือมีสิทธิ์เลือกตั้งในเขา คือจั่งแบบว่าเขาร่วมกับยุโรปเนาะจ้ะ ประมาณนี้ แต่ส่วนคนที่ยังบ่ได้สัญชาติสวีเดน หรือว่าไม่ได้เปลี่ยน หรือว่าอิหยังจั่งซี้เนาะ ที่เป็นสัญชาตินานาชาติอิหยังก็ว่ากันไปเนาะจ้ะ ที่บ่ได้เกี่ยวกับสวีเดน นั่นก็มีสิทธิ์เลือกแค่ เช่น ตามเขตเทศบาลเนาะจ้ะเนาะ ก็ประมาณนั้น แต่มันก็จะมีเสริมแบบว่า อันเลือกตั้งเข้าวัดเข้าโบสถ์อีหยังนี่ก็จะมีแบบแตกต่างกันไป แต่ 30 แน่ๆ คือสำหรับคนถือสัญชาติสวีเดนเนาะจ้ะ หนึ่งในรัฐสภา สองตามอำเภอที่อยู่ แล้วก็สามในเข้าร่วมอันยุโรปเนาะจ้ะเนาะ ก็จะประมาณส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้อง ส่วนมื้อนี้ก็บรรยากาศบ่ดีจ้ะ ฝนตก เสียพี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะ ฝนตก บ่รู้ว่าพี่น้องเห็นบ่จ้า โอ้ย อ๋อ โอ้ย หนูก็เฮ็ดบ่ค่อยเป็น เขาเฮ็ดจั่งซี้ โอ้ยเนาะ <laughs> โง่หลาย <laughs> บ่ค่อยเฮ็ด นี่บรรยากาศเนาะ เบิ่งต้นไม้ ลม ฝนตกเมื่อคืนนี่ ตอนนี้ก็ยังตกรินๆ อยู่จ้ะ ส่วนเด็กน้อยเขานั่งอยู่ นั่งดูทีวีอยู่ห้องรับแขกจ้า ถ้าทุกท่านเข้ามาดูก็ถามแม่ต่ายได้เด้อจ้า พูดคุยกันไปเรื่อยๆ จ้า หนูก็หัดเฮ็ดหัดทำอะเนาะ เพราะหนูยังบ่ เพิ่งมาทำบ่กี่ครั้งเองนี่เนาะจ้ะ ขอโทษ อาจจะได้ยินเสียงเด็กน้อย เพราะหนูเป็นแม่ต่ายเลี้ยงเดี่ยวเนาะจ้ะ ก็จะได้ยินเสียงเด็กน้อยอยู่นำหนูตลอด ขอบคุณทุกท่านที่เข้าใจเด้อจ้ะ เขาหยอกกัน หยอกไปหยอกมาแล้วก็ตีกันอีกได้บัดนี้พี่น้อง อันอ้ายกับน้องน่ะแหม อะไรลูก <laughs> แล้วก็จะมี แม่ต่ายอาจจะพูดการเรียนนำเนาะจ้ะ คือมื้อนั้นหนูก็ดีใจ ดีใจ มีน้องคนไทยเด้อจ้ะ ที่จะเข้ามาเรียนนำ อาทิตย์แรกเพิ่นมาวันพุธหรือว่าจั่งใดนี่ล่ะ บ่ได้มาวันจันทร์อังคารอิหยังนี่ล่ะ เพิ่นมาวันพุธ พุธพฤหัสอิหยังนี่เนาะ ประมาณนั้น อันก็คือหนูดีใจเนาะ จะได้มีคนไทยเข้ามาเรียนพร้อมจั่งซี้ หนูก็ดีใจว่าจะได้พูดภาษาไปนำอิหยังซี้กับน้องเขาเนาะจ้ะ ก็เขาเรียกว่าหยังอะ ก็ได้ยินครูเว้าให้ฟังเนาะจ้ะ ว่าน้องคนไทยนั่นบ่เรียนอีกแล้วว่าซั่น นางก็มีสาเหตุของเพิ่นเนาะจ้ะ แต่ก็มีหนูผู้เดียวคนไทยในห้องบัดนี้ เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว แล้วก็มีหนูผู้เดียว เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวในห้องพร้อม บางคนนั่นในห้องอาจจะมีลูกแค่หนึ่งคน เป็นลูกเล็กหนึ่งคน แล้วก็อีกมีผู้หนึ่งลูกใหญ่แล้ว 17 18 ปี ประมาณ 17 18 ปี แล้วหลังจากนั้นก็บ่มีไผ บ่ค่อยมีที่รู้ๆ กัน ที่ตามที่นักเรียนมา บางมื้อก็มาแค่ห้าคน บางมื้อมาแค่เจ็ดคนจั่งซี้นะ จาก 16 กว่าคนน่ะพี่น้อง หนูก็บ่รู้ว่าเป็นสาเหตุหยังเพิ่นก็บ่มาเนาะ แต่ตามที่รู้ๆ ก็คือน้องคนไทยเพิ่นจะบ่มาเรียนจ้า ก็เสียดายอยู่ ก็ <laughs> ทั้งอยากได้เพื่อนอีหยังนำพูดคุยกันไป แล้วก็อยากจะได้ เขาเรียกหยัง แชร์การบงการบ้านกันอีหยังจั่งซี้นะ มันก็สิทธิ์ไผสิทธิ์มันล่ะเนาะ ที่เพิ่นเลือก ขอบคุณทุกท่านจ้ะ หนูมองบ่เห็น เขาเฮ็ดจั่งใดจ้ะ สวัสดีเด้อจ้ะ เขียนมาถามหนูได้เด้อจ้ะ อยากถามอีหยัง ส่วนเด็กน้อยไป ขอบคุณมากค่ะ คุณหยังเนาะ Tractor Tractor TV ขอบคุณมากค่ะ Hi my friend, hi, thank you very much. โว้ย เว้าผิดเว้าถูกบ่เนาะบัดนี้ หนูว่าสิว่าหยังจนลืมแล้วบัดนี้ โอ้ย สมองแฮงเออเลออยู่ ตามที่หนูไปเรียน พี่น้องก็ที่ติดตาม ขอบคุณมากๆ นะคะ ที่พี่น้องติดตามหนูกับลูกๆ ค่ะ ก็จะเป็นสามชีวิตเนาะ ในห้องเนาะจ้ะ ที่เป็นช่องของแม่ต่ายเลี้ยงเดี่ยว ก็มีหนู แล้วก็มีลูกสองคนเนาะจ้ะ เขียนมาทักทายกันได้เด้อจ้า สวัสดีทุกท่านเด้อจ้า สวัสดีทุกท่าน หนูว่าสิว่าหยังล่ะ จนลืมแล้วพี่น้อง อ้อ หนูมีอันนึงจะบอก คือเช่น หนูเริ่มเรียนแล้วเนาะจ้ะ หนูเริ่มเรียนแล้ว เฮาต้องไปแจ้งอยู่อำเภอ อำเภอเนาะจ้ะ เขาจะมีอำเภอฝ่ายเกี่ยวกับคนสูงวัย แล้วก็จะมีแบบฝ่ายเกี่ยวกับเด็ก เด็กและวัยรุ่นเนาะจ้ะ อหย่างประมาณนี้ ถ้าเฮาเรียนหนังสือ หรือว่าเฮาป่วย แต่หนูเอา Thank you. Hi. Hello, hello. กดติดตามหนูแน่เด้อ <laughs> จะขอบคุณมากๆ เลยค่ะ คือเฮาต้องไปยื่นเอกสารอยู่อำเภอ หนูเริ่มเรียนแล้ว เพื่อเฮาจะบ่ได้เสียเต็มราคาที่เอาลูกไปไว้อนุบาล หรือว่าอาจจะเสีย หนูเป็นแม่ต่ายเลี้ยงเดี่ยว หนูอาจจะเสียแค่ 50% จากคนทำงานเนาะจ้ะเนาะ แล้วบัดทีนี้หนูแฮ่งมาเป็น เขาเรียกว่าหยังพี่น้องคะ นักศึกษา หนูก็ต้องไปแจ้งที่อำเภอ I'm Vietnam. Okay, thank you.
Thank you. คือเฮาต้องไปแจ้งอยู่อำเภอเนาะจ้ะ แบบว่าเฮาเริ่มเรียนหนังสือเป็นนักศึกษา นักศึกษาก็จะคือแบบว่ามันแบบไม่มีรายได้เลย แบบพี่น้องเข้าใจบ่ การลงทุนตัวเองไปเลยจั่งซี้นะ มีรายได้อาจจะเป็นที่เฉพาะเฮาไปเรียน ที่หนูเคยพูดเนาะจ้ะ ในไลฟ์ อาจจะ 5 วันต่อมื้อจั่งซี้แม่นบ่ล่ะ เขาก็จะมานับ นับทีละอาทิตย์ ครูจะ report เองเด้อจ้ะ ครูจะ report เองเข้า CSN เนาะจ้ะ จะ report เองว่ามื้อใดเฮามา มื้อใดเฮาบ่มาจั่งซี้นะ เฮาก็จะได้เงินแค่ส่วนนั้น แต่ว่ามันบ่ได้เป็น เขาบ่นับคือจั่งเงินเดือนเด้อจ้ะ เพราะว่าอันนี้ก็คือกันกับว่า CSN เขาช่วยเหลือนักศึกษาน่ะเนาะ ยามเฮาไป คือแบบว่าหนูจะเสียเทอม เสียทุกเดือนจั่งซี้นะ ให้ลูกสองคนไปอนุบาลเนาะจ้ะ ลูกสองคนไปอนุบาล เฮาจะบ่ได้เสียเต็มราคาคือเขา ครอบครัวอื่นจั่งซี้นะ เพราะว่าหนูก็เป็นแบบว่าผู้ปกครองของเด็กจั่งซี้แม่นบ่ คนเดียว เขาก็จะนับแบบว่าเฮาแบบประมาณ ให้ค่าเสียไปโรงเรียนน่ะน้อยลงกว่าเก่าจั่งซี้เนาะจ้ะ แต่เด็กน้อยก็มีสิทธิ์ไปตามตารางของแม่เนาะจ้ะ บ่ว่าแม่จะเรียนหนังสือ บ่ว่าแม่จะทำงานเต็ม 100% หรือว่าแม่บ่ทำงานเต็ม 100% อาจจะ 50% เด็กน้อย เด็กสวีเดน เด็กที่เกิดอยู่ในสวีเดน หรือเด็กที่เพิ่งเข้ามา ทุกคนที่เป็นเด็กมีสิทธิ์เท่าเทียมกัน เขาจะบ่แยกฝ่ายสวีเดน ต่างชาติ หรือว่ามาเกิดนี่ เขาจะร่วมกันหมด ร่วมกันหมด แล้วก็เด็กมีสิทธิ์ไปโรงเรียนเหมือนคนคนอื่นด้วย ประมาณนั้นเนาะจ้ะ นี่ก็สิทธิ์ของเด็กเนาะจ้ะ ส่วน โอ้ย ลูกกับพ่อลูก <laughs> ลูกกับพ่อลูก สวัสดี ฮัลโหล เทรคโตทีวี สวัสดีเด้อค่ะ Hi ตามหนูพูดแหละ มันกะถามว่าเหงาบ่อยู่สวีเดน อันนี้ถ้าพูดเรื่องส่วนตัวแล้วแบบนี้ ถามว่าเหงาบ่อยู่สวีเดน เหงาอยู่จ้า อันนี้สำหรับคนมาใหม่แบบอยู่ในสวีเดนเด้อจ้า ตามที่หนูอาจจะพูดได้เนาะจ้ะ แฮม เริ่มแรกอาจจะ โอ้ คิดฮอดแฟนอีหยังจั่งซี้น่ะ เฮาก็มาได้ อีหยังจั่งซี้เนาะ พอหลังจาก ต้องเอาแบบมั่นคง ประมาณ 5 ปี ใช้ 4-5 ปี คุณจั่งสิเข้าใจว่าแบบว่าการใช้ชีวิตอยู่ในสวีเดน หรือว่าคุณเพิ่งมา มันจะบ่เป็นแบบทันที เออ ฉันคิดถึงบ้าน ฉันอยากกลับบ้าน มันจะบ่เป็นทันที คือก่อนคุณจะตัดสินใจเป็นแฟนกันกับฝรั่งอิหยังจั่งซี้น่ะ คุณต้องเข้าใจวัฒนธรรมมันบ่คือกัน เขาบ่เข้าใจวัฒนธรรมไทยเฮา ส่วนคนไทยก็บ่เข้าใจวัฒนธรรมฝรั่ง ประมาณนี้จั่งซี้เนาะ ก็ประมาณนี้ แต่ถ้าแบบอยู่ตรงๆ นี่หนูคิดว่า 5 ปีขึ้นไป จั่งจะเข้า เขาเรียกว่าหยัง เต็มอิ่มเจ้าของน่ะ จะรู้การใช้ชีวิต การใช้ชีวิตอยู่สวีเดน มันลำบากบ่ มันยากบ่ อาจจะบ่มีเพื่อน คือจั่งอยู่เมืองไทยที่เฮาเคยมี สำหรับหนู หนูบ่ได้เรียนอยู่เมืองไทยสูงเนาะจ้ะ แล้วก็บ่ได้เรียนเมืองไทยหลายปีเนาะจ้ะ แต่หนูพูดว่าหนูเห็นพี่ๆ เขาอะ หรือว่าน้องๆ เขาที่มาสวีเดนน่ะ เพิ่นก็บอกอยู่ หลังจากเพิ่นมาอยู่ 3 ปี เพิ่นว่าเหงา เหงาเด้ว่าซั่น เหงาอยากกลับบ้านอิหยังจั่งซี้น่ะ หนูก็ช่วยคุยนำเพิ่นอิหยังจั่งซี้ ว่าจะกลับไปเฮ็ดหยัง พอเฮาได้โอกาสได้มาอยู่นี่แล้วก็ต้อง เฮาต้องแบบเตือนสติเฮาเอง นี่ก็คือประเทศฝรั่ง อันนี้มันก็บ่แม่นคือกันกับประเทศไทยอิหยังจั่งซี้น่ะ แบบว่า คือตามหนูเคยพูดอะ สิ่งแวดล้อมสวีเดนจะเป็นแบบเก็บตัวนะ เก็บตัว และในเมืองไทยน่ะ ถึงจะลำบากเท่าใด หรือว่าถึงจะ เขาเรียกว่าหยังล่ะ ประชากรหลายเท่าใดก็ยังมีการ มันจะบ่เหงาเลยน่ะ เพราะว่าส่วนมากคนไทยมาอยู่ หนูบ่ได้พูดถึงประเทศอื่น หนูพูดเฉพาะคนไทยมาอยู่เมืองนอก รับรองเหงาแน่ เชื่อหนูโลด เหงา แต่เราต้องเตือนใจเราเองว่า อ๋อ ฉันได้อยู่ต่างประเทศแล้วมันเป็นแบบนี้ แล้วทุกอย่างมันก็สิเป็นไปได้ดีเนาะจ้ะ ส่วนมากนี่อาจจะ 5 ปีขึ้นไป เฮ้ยลูก อยากกินขนมปังเหรอ โอเค ลีน่ามาค่ะ Vill du sitta här och prata medท่านผู้ชมmed mamma? ปวด เวลากินขนมปังเอง <laughs> Vad ska du göra ลูก Ska Nina äta? Vill du sitta här med mamma? Vill du ha gröt? โอ้ยเนาะ อ่ะ อ่ะ ลีน่าอยากกินข้าวโอ๊ต ใครหนูกินเก็บไว้ให้นาง <laughs> ค่ะ ประมาณนี้ล่ะ ก็ ส่วนมากก็ท่านการที่หนูแนะนำถ้าเราเพิ่งมาอยู่สวีเดนทางที่ดีก็เพื่ออนาคต ถ้าเราได้โอกาสได้มาอยู่สวีเดนแล้ว ถ้าเขาเรียกว่าหยังล่ะ erbjuda เขาเชิญเราเรามีสิทธิ์ไปเรียนหนังสือรีบเรียนเลยค่ะ รีบเรียนรีบเก็บประสบการณ์รีบเก็บกับใบประกงประกาศที่อยู่ต่างประเทศนั่นก็คือสำคัญ แม่นอยู่คุณอาจจะได้งานทันทีจะดีใจโอ้ยฉันได้งานทันทีอหย่างนี้สิสวัสดีค่ะ คุณปาค่ะ สวัสดีเด้อค่ะ หนูก็เว้าไปเรื่อยเรื่อยเปื่อยเนาะจ้ะหนูเพราะว่าหนูสัญญากับพี่น้องแล้วเนาะจ้ะว่าจะมาตอบแทนคุณว่าจะมาไลฟ์เนาะจ้ะคุยกันไปเรื่อยๆจ้าฮอดไสแล้วเนาะบัดนี้โอ้ยเออเลยอีหลี <laughs> มันบ่แม่นมันเป็นอีหลีพี่น้องก็ฮู้แถมติดอ่างอีกต่างหากแต่มันก็เป็นตัวตนของหนูเนาะเอ็มบ่แม่นคือว่าเราจะไปเราได้งาน แต่เราบ่เอาภาษาเลยเราได้งานทันทีจั่งซี้น่ะทุกคนก็อยากได้เงินนั่นล่ะแต่เพื่ออนาคตเนาะจ้ะเพื่ออนาคต เขาก็จะดูเด้ถ้าสมมุติว่าถ้าเราทำงานอำเภอเขาก็จะดูว่า ใช่คุณมาทำงาน แต่มันจะมีแบบว่าเป็นกฎของอำเภออีหยังจั่งซี้แม่นบ่จะมีกฎแบบทางเทศบาลอิหยังกฎจั่งซี้น่ะ จะบรรจุเฉพาะคนที่มีเขาเรียกว่าหยังประสบการณ์และใบประกอบอาชีพอิหยังก็ประมาณนั้นเนาะจ้ะบ่ว่างานใดก็ช่างก็จะประมาณส่ำนี้ล่ะพี่น้องคะมีหยังจะถามหนูบ่จ้า มีหยังจะถามหนูบ่จ้า คุณปาคะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ ขอบคุณทักพี่คุณทรักโตทรักโตทีวีขอบคุณมากค่ะ Thank you very much บุย <laughs> ภาษาอังกฤษคำว่า โอ้ยเนาะ <laughs> มีหยังจะถามหนูบ่พี่น้องค่ะ เมืองไทยเป็นจั่งใดแน่จ้า เมืองไทยเป็นจั่งใดแน่คิดฮอดเมืองไทยหลาย ๆ เด้อจ้า อยากกลับไปเมืองไทย ไปพักผ่อนไปเที่ยวพักผ่อนเนาะจ้ะเพราะว่าแม่นวินเคยไปเมืองไทยตอนแม่นวินเป็น baby เนาะจ้ะส่วนลีน่ายังไม่เคยเห็นเมืองไทยเลยลีน่าเนาะก็ <laughs> พี่น้อง ส่วนเด็กน้อยก็อยู่นำหนูนี่ล่ะพี่น้องคะ อยู่ตลอด อยู่นำหนูนี่ล่ะ เป็นหยังแม่ต่ายใส่ใจลูก เอาจั่งซี้ซะ หนูจะเว้าแบบสรุปเลยเด้อ หนูแม่ต่าย ตั้งแต่เฮาตั้งครรภ์อิหยังก็ว่ากันไปเนาะ หนูเลี้ยงลูกเองมาตลอด หนูบ่เคยไปฝากไผเลี้ยง เอาจั่งซี้ก็แล้วกันเนาะ นี่สาเหตุลูกคือติดหนู บ่แม่นว่าหนูออกลูกแล้ว ปะ ไปหาแม่ย่า ปะ เฮาไปหาหมู่เฮาให้อิหยังจั่งซี้นะ หนูเลี้ยงลูกทั้งสองคนมาตั้งแต่ในท้องจนแรกเกิด ทุกสิ่งทุกอย่าง แม้แต่ตอนใหญ่ตอนนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างนี่ก็คือความผูกพันของหนู บ่แม่นว่าย่าจะมาเลี้ยงให้แล้วหนูจะไปเฮ็ดงาน หนูยอมเสียสละ หนูยอมเสียสละ เพราะว่าหนูก็ป่วย หนูยอมเสียสละ บ่ได้เงินเดือนอิหยังจั่งซี้ หนูยอมเสียสละทุกอย่างเพื่อลูก นี่ก็หนูก็อยากจะพูดให้พี่น้องฟัง เพราะว่ามันเป็นแบบ เขาเรียกว่าหยัง เขาเป็นดวงใจเราแล้ว เมนวินกับลีน่า ก็คือแม่จะทำให้ลูกทุกอย่าง ตราบใดที่แม่ยังมีลมหายใจอยู่ ก็ประมาณนั้น บางทีแม่อาจจะเป็นทั้งพ่อและแม่ในตัวหนูเองแม่นบ่ล่ะ เพื่อให้ลูก เพราะว่าตามหนูเคยพูดเนาะ หัวหน้าครอบครัวหนูเป็นเอง มันบ่แม่นจั่งซั้นเด้ บ่แม่นว่าเฮาจะมาเก่งอีหยัง คือแบบว่า ถ้าวันหนึ่งไม่มีคนช่วยเรา เราจะอยู่รอดไหม นั่นก็คือสาเหตุแม่นบ่ เฮาก็ต้องหัดดูแลตัวเฮาเอง เผื่อวันหนึ่งเราไม่มีคนที่เคยช่วยเรา หรืออาจเผื่อวันหนึ่ง สาธุเนาะจ้ะ เผื่อวันหนึ่งเราไม่มีผัว หรือว่าผัวเสียชีวิตแม่นบ่ล่ะ เฮาสิอยู่ได้จั่งใดแม่นบ่ นั่นก็คือการเฮาต้องรู้จักอยู่กับตัวเฮาเอง เพื่อเข้มแข็งต่อไป ต่อไปแต่ละสเต็ปในอนาคตประมาณนั้นล่ะค่ะ ถามว่าหนูสู้บ่ หนูสู้มาตลอด สู้กับชีวิตก่อนมีลูกอีกเลย ตั้งแต่วัยรุ่น ตั้งแต่เป็นสาว ตามที่หนูเคยพูด แต่บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะพูดบ่ได้เนาะจ้ะ เพราะว่าหนูเคารพนับถือเนาะจ้ะ แต่ 16 17 หนูทำงานคือจั่งผู้ใหญ่เลย ให้คิดส่ำนั้นเอาอะเนาะ คือตามหนูเคยพูดแหละ โซฟาเฮาก็ซื้อเอง ทีวีเฮาก็ซื้อเอง เสียรายจงรายจ่ายเอง ประมาณนั้นจ้ะ ถ้าเฮาบ่ไปเฮ็ดงาน เฮาก็บ่มีเงิน แม่นบ่ล่ะจ้ะ เพื่อเอามากินอยู่เนาะจ้ะ โอ้ยเนาะ เน็ตหลุดค่ะพี่น้อง บ่รู้ว่ามันต่อให้หนูเลยบ่นี่จ้ะ